เป็นหยังคือบ่ถูสบู่ มาดา มาดา ถามก็บ่ปาก
เบบออกตอนนี้แล้ว
เย็นบ่ เย็นบ่ มาดา น้องมาดา บ่กิน
อ่ะ เดี๋ยวบ่กิน
ขี้เดียด
กิน กิน กินให้เยอะ
บ่กิน บ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะ เด็ดเด้ไว้น้ำเย็น
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน ใช่ไหม
อ่ะ น้ำแดง น้ำแดง น้ำแดงให้เจ๊
ล้างหน้านะ
ไปล้างหน้า ไปลูบปากออกบ้อม แปรงเสร็จหรือยัง ล้างหน้า เอา มันน้ำอิหยังนะมาดา ไปช่วยหน้าไหม
ช่วยหน้าน้ำอ้ายนะ
มันร้อนไป เบิ่งดู มาแอบทำอะไรเนี่ย มาดาเนี่ย ทำอะไร ป้ามล้างมือตัวเนี่ย ล้างร้อนๆ ล้างออกให้มันหมด เก่งมาก เก่งมากเลย เอา แอบมาทำอะไรนี่
แอบมา
ทำอะไร แอบมาล้างมือเหรอ ล้างให้สะอาดนะ ถู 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 หูออก หูออก แซ่บบ่มาดา กินอีหยังเนี่ย ไอติม ป๊าด ขนมแหม คือมาหลายแท้ ลูกโป่งก็หลาย ให้กินนำแหน่ กินด้วยหน่อย แซ่บบ่
เอาตัวมาตอน
เก็บได้บ่ มันอยู่สูง มันสิตกเด้ มันสิตก มันสิตกมาดา เก็บบ่ได้ดอก มันอยู่สูง ป๊าด อิหยังนะมาดา ให้พ่อกินนำแหน่เด้อเนี่ย มาม่าเนี่ยเด้อ มาม่าสั่งหน่อย
บ่
กินนะ กินนะ
อันนี้กินบ่เนี่ย เปิดบ่เนี่ย
เอามาดา
เปิด
ฮะ
เปิด
มาดา
จิ้มกัน กินจิ้มเหมือนกัน
กินแล้วเนี่ย
จะเปิดหลายอันเลยพร้อมกัน
กินแล้วเนี่ย เอา
กินแม่ จิ้มน่ะ
อีหลาสิเอาอีหยัง เอาอุ๊ยขี้โพสวด โอ้ย ขี้โพแหมมันคือเป็นจั่งซั้น เว้ยย่าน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 ขี้โพบ่บ่ ย่าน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  ย่านย่านขี้โพ ขี้โพมันสวดนะย่านพ่อย่าน มาดาอยู่ไสวะคือบ่เห็นวะ เห็นมาดาบ่ปู่ เอ้า มันมาอยู่ในกล่องนี่ตัวน่ะ โอ้ยตื่นหมดตื่นหมด โอ้ยย่าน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  มันคือไปนอนอยู่ในกล่อง คือไปนอนอยู่ในกล่อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบายก่อน คือบ่มีหมู่ คือบ่มีหมู่
บ่มี
หมู่ไปไส ฮะ คือมีผู้เดียว กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่คำหนึ่ง กินน้ำแหน่คำเดียว
เอาไปให้แม่เอาให้แม่
กินน้ำแหน่โอ้มีฮอดน้ำโอ้ยขี้ กินน้ำแหน่จะเฝ้าไปอย่าแล่นหนีอย่าแล่นหนีแหม ทาแหน่ทาแหน่กินน้ำแหน่ แซ่บบ่
ยังก็